สวัสดีครับ ผมชื่อนายไกรพล อรัญรัตน์นะครับ ผู้พิพากษาศาลชั้นต้นประจำสำนักประธานศาลฎีกาครับ ปัจจุบันปฏิบัติหน้าที่ที่สำนักงานศาลยุติธรรมนะครับ ได้รับมอบหมายให้กำกับดูแลงานสำนักส่งเสริมงานตุลาการ และสำนักกฎหมายและวิชาการศาลยุติธรรมครับ หน้าที่หลักๆก็คือการขับเคลื่อนนโยบายของท่านประธานศาลฎีกา แล้วก็ขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของศาลยุติธรรมให้เกิดขึ้นจริงครับ ถ้าพูดถึง เรื่องการยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางหรือ people center เนี่ยนะครับ มันไม่ใช่แนวคิดที่เพิ่งเกิดขึ้นมาเร็วๆนี้นะ มันเกิดขึ้นมานานแล้วล่ะครับ แต่เพียงแต่ว่าระยะหลังเนี่ยแนวคิดเรื่องการยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางหรือ people center เนี่ยมันถูกเชื่อมโยงกับปัญหาเรื่องการเข้าถึงความยุติธรรมนะครับ โดยเราเชื่อกันว่าถ้ากระบวนการศาลไม่ว่าจะเป็นเรื่องบริการการออกแบบอาคารสถานที่ต่างๆเนี่ยถ้าออกแบบมาโดยยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางแล้วเนี่ยการเข้าถึงความยุติธรรมของประชาชนเนี่ยมันก็จะง่ายมากขึ้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเล่าย้อนไปนิดนึงว่า ศาลยุติธรรมเองหรือผมเชื่อว่าหน่วยงานราชการของไทยเอง นะครับเวลาที่เราจะคิดบริการหรือจะคิดออกแบบ process งานหรืออาคารสถานที่ทั้งหลายเนี่ยเรามักจะตั้งคณะกรรมการจากคนในทั้งนั้นเลยของศาลเองเนี่ยเราก็จะตั้งพวกบรรดาผู้พิพากษาหรือหัวหน้าหน่วยงานทางธุรการนะครับเข้ามาช่วยกันคิดบริการให้กับประชาชน ทุกคนเห็นไหมครับว่า เราให้คนให้บริการมาเป็นคนคิดบริการให้กับผู้ใช้บริการ นั่นมันทำให้เกิดสภาวะที่เรียกว่า คนคิดไม่ใช่คนใช้ ส่วนคนใช้ไม่ใช่คนคิด นะครับเพราะฉะนั้นมันไม่แปลกเลยครับที่ผู้ให้บริการเนี่ยจะคิดทุกอย่างโดยรักษาผลประโยชน์ของตัวเองและยึดองค์กรเป็นศูนย์กลาง หรือที่เราเรียกว่า institution center สภาวะแบบนี้ครับมันก่อให้เกิดประชาชนบางครั้งที่เขามาใช้บริการศาลเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่าบางอย่างไม่ make sense หรือบางอย่างไม่สะดวกสบายหรือมีต้นทุนมีภาระกับเขานะครับจนบางครั้งเนี่ยสถานการณ์มันเลวร้ายไปจนถึงขั้นที่อาจจะเรียกว่าประชาชนบางคนเนี่ยยอมกล้ำกลืนความอยุติธรรมนะครับดีกว่าต้องมาลำบากในการทวงถามหาความยุติธรรมในชั้นศาล นะครับ แนวคิดเรื่อง people center หรือการยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางเนี่ยมันเข้ามาช่วยในจุดนี้นะครับมันจะให้ ศาลเองเนี่ยปรับตัวเปลี่ยนวัฒนธรรมในการทำงานนะครับโดยต้องทำความเข้าอกเข้าใจผู้ใช้บริการนะครับหรือประชาชนที่เข้ามาใช้บริการศาล และที่สำคัญให้ประชาชนมีพื้นที่ มีช่องว่างให้ประชาชนเข้ามาออกแบบ บริการสาธารณะของศาลด้วยตัวเองนะครับซึ่งสภาวะนี้เชื่อว่ามันจะทำให้เกิด การสร้างกระบวนการยุติธรรมในชั้นศาลที่ตอบสนองกับความต้องการของประชาชน จริงๆและสุดท้ายแล้วมันก็จะนำไปสู่ การแก้ปัญหาเรื่องการเข้าถึงความยุติธรรมให้ เบาบางลงไปได้นะครับ ต้องบอกว่าแนวคิดเรื่อง People Center เนี่ยนะครับเป็น แนวคิดที่ค่อนข้างจะมีอิทธิพลอย่างมากเลยนะครับต่อ วงการยุติธรรมไม่ใช่แค่ในประเทศไทย แต่ทั่วโลกนะครับเพราะว่าปัญหาเรื่องการเข้าถึงความยุติธรรมเนี่ยเป็นปัญหาในระดับสากลนะเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนลองสังเกตดูเนี่ยจะเห็นได้ว่าองค์กรด้านความยุติธรรมต่างๆทั่วโลกไม่ว่าจะเป็น OECD นะครับหรือ World Justice Project นะครับเขาก็ต่างกำหนด การแก้ปัญหาเรื่องการเข้าถึงความยุติธรรมแล้วก็แนวคิดเรื่อง People Center เนี่ยเป็น goal เป็นเสาหลักที่เขาจะต้องทำให้มันเกิดขึ้นจริงและแก้ปัญหาเรื่องการเข้าถึงความยุติธรรมให้ได้นะครับรวมถึงองค์กรระดับนานาชาติอย่าง UN นะครับก็มีการกำหนด วาระเรื่องการเข้าถึงความยุติธรรมอย่างเท่าเทียมและกระบวนการยุติธรรมที่ไม่ทอดทิ้งใครไว้เบื้องหลังเอาไว้เป็นเป้าหมายของการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ Sustainable Development Goal ของ UN เอาไว้ด้วยนะครับ เราลองมองย้อนกลับมาที่ศาลยุติธรรมของไทยนะครับผมต้องบอกว่าในวันนี้ถ้าเราหันมามอง ศาลของเราเนี่ยเราจะเห็นว่ามันก็ยังมีกระบวนการอีกหลายๆอย่างที่ผู้ใช้บริการหรือประชาชนเขามองว่า เฮ้ยมันไม่ make sense นะ มันเรื่องนี้ทำไมเป็นแบบนี้เรื่องนี้ทำไมเป็นแบบนั้น นะครับนั่นก็เพราะว่าการสร้าง วัฒนธรรมเรื่อง people center หรือการให้ประชาชนเป็นศูนย์กลางอยู่ตรงกลางจริงๆเนี่ยมันต้องใช้เวลา เรา ตลอดระยะเวลาหลายร้อยปีที่ผ่านมาแนวคิดเรื่องนี้สำหรับเราอาจจะยังไม่ dominate หรือยังไม่ได้เด่นชัดมากนักนะครับแต่มันเริ่มมาเด่นชัดเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมานี้นะครับแล้วแนวคิดนี้จำเป็นต้องใช้เวลาในการบ่มเพาะนะครับจำเป็นต้องใช้เวลาในการที่มันจะผลิดอกออกผลให้ประชาชนได้ใช้บริการศาลที่ ยึดโยงกับความต้องการของประชาชนจริงๆนะครับแต่ผมยืนยันตรงนี้ครับว่า เราเริ่มแล้วเรามีการ kick start ความคิดเรื่องการให้บริการประชาชนโดยยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางมาแล้วสิ่งที่เป็นหลักฐานเรื่องนี้ได้ดีที่สุดเนี่ยก็คือนโยบายของท่านประธานศาลฎีกานะครับไม่ใช่แค่ในปีนี้ครับ ผมขอเท้าความย้อนไปนิดหนึ่งนะครับเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับสมัยนโยบายของท่านประธานศาลฎีกาท่านปิยกุลบุญเพิ่มท่านก็ให้ความสำคัญกับเรื่องความยุติธรรมที่เข้าถึงง่ายนะครับหรือ easy access to justice นะครับปีต่อมาครับท่านประธานศาลฎีกาท่านโชติวัฒน์เหลืองประเสริฐท่านก็ให้ความสำคัญกับการรับใช้ประชาชนการยกระดับมาตรฐานการให้บริการของศาลยุติธรรมโดยยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง นะครับและในปีปัจจุบันครับท่านประธานศาลฎีกาท่านอโนชาชีวิตโสพลท่านก็ให้ความสำคัญกับการต่อยอด แนวคิดเรื่อง people center นะครับและท่าน กำหนดวิสัยทัศน์เอาไว้นะครับอย่างชัดเจนว่าต้องการสร้างสรรค์ความยุติธรรมโดยยึดประชาชนผู้ใช้บริการเป็นศูนย์กลางนะเพราะฉะนั้นผม ยืนยันตรงนี้ได้ครับว่านโยบายในทางบริหารของศาลยุติธรรมเองเราให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้นะครับ ผมคิดว่าปัญหานี้เป็นปัญหาที่ท้าทายที่สุดเลยนะครับมันไม่ใช่แค่นโยบายแต่มันเป็นปัญหาเรื่องการ implement แนวคิดเรื่อง people center ให้มันเกิดขึ้นจริง นะครับตอนแรกที่เราได้โจทย์มาจากนโยบายในทางบริหารเนี่ยนะครับเราก็ต้องมาคิดนะว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงที่ เราจะ implement สิ่งนี้นะครับและสุดท้ายแล้วเราก็ไปค้นพบเครื่องมือหนึ่งนะครับที่เรียกว่า design thinking หรือว่ากระบวนการคิดเชิงออกแบบกระบวนการคิดเชิงออกแบบคืออะไรนะครับกระบวนการคิดเชิงออกแบบเนี่ยมันใช้ในการ ที่ หน่วยงานหนึ่งอาจจะพยายามคิดสินค้าหรือบริการอะไร โดยต้องการให้มันตอบสนองต่อความต้องการของผู้ใช้บริการผู้ซื้อสินค้านั้นอย่างแท้จริงนะครับโดยกระบวนการนี้มันค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับการทำความเข้าอกเข้าใจผู้ใช้บริการหรือลูกค้านะครับให้ความสำคัญกับกระบวนการนี้แล้วก็บางครั้งอาจจะให้ความสำคัญถึงขั้นลูกค้าหรือผู้ใช้บริการเนี่ยเข้ามามีส่วนในการออกแบบ สินค้าหรือบริการนั้นๆเองเราเอาแนวคิดนี้ครับมาประยุกต์ใช้กับการออกแบบกระบวนการให้บริการ ออกแบบอาคารสถานที่ ของหน่วยราชการโดยเฉพาะหน่วยงานของศาลนะครับเราพยายามที่จะนำ กระบวนการ Design Thinking เนี่ยมาเป็นเหมือนเข็มทิศนำทางในการที่เราจะออกแบบกระบวนการต่างๆนะครับกระบวนการ Design Thinking เนี่ย มันทำงานยังไงนะครับผมเล่าคร่าวๆแล้วกันนะครับว่า มันก็จะเริ่มจากการที่เราลงไปทำ user insight หรือว่าเราพยายามลงไปทำกระบวนการ empathy ทำความเข้าอกเข้าใจผู้ใช้บริการ มันไม่ใช่แค่การตั้งกล่องรับความคิดเห็นนะครับหลายๆคนอาจจะบอกเฮ้ยก็แค่ตั้งกล่องรับความคิดเห็นแต่มันไม่ใช่กระบวนการนี้จำเป็นที่เราต้อง โฟกัสกับผู้ใช้งานจริงๆให้เวลาเขาในการเล่าในการระบายความรู้สึกของเขาออกมาเกี่ยวกับ สภาวะที่เขาได้รับ บริการตรงนั้นอยู่นะครับให้เขามีโอกาสได้ถ่ายทอดประสบการณ์นะครับ user experience ของเขาที่มีต่อการใช้บริการของศาล เราจะได้ทราบ journey ของเขาทั้งหมดนะครับว่าตั้งแต่เขาก้าวเท้าเข้ามาที่ศาลก้าวเท้าเข้ามาในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยเขาเจออะไรและ pain point ของเขาคืออะไร กระบวนการนี้เป็นกระบวนการแรกที่ผมคิดว่าสำคัญที่สุดในการที่ ทีมงานของศาลเองเนี่ยจำเป็นที่จะต้องให้ความสำคัญ กระบวนการต่อมาครับเราเรียกมันว่าการ define ปัญหาก็คือว่าเรารับฟังปัญหาเขามาแล้วเนี่ยนะครับเรารับฟังปัญหาของผู้ใช้งานศาลมาแล้ว เราต้องมาฉุกคิดนิดนึงไม่ใช่ว่าเขาบ่นอะไรแก้ก็แก้สิ่งนั้นทันทีเพราะว่าบางครั้งเนี่ยในมุมของ user เขาอาจจะไม่ได้เห็นภาพกว้างนะครับแต่ว่า ในมุมของทีมงานศาลเองเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเอาปัญหานั้นเนี่ยมาคุยกันแล้ววิเคราะห์ว่าแท้จริงแล้วปัญหานั้นคืออะไร นะครับแล้วก็ตั้งคำถาม เพื่อที่จะไปช่วยกันหาคำตอบให้กับปัญหานี้ อันนี้คือกระบวนการที่ 2 ซึ่งสำคัญมากนะครับเป็นกระบวนการ problem statement นะครับ กระบวนการที่ 3 เมื่อเราทราบแล้วว่าปัญหาจริงๆมันคืออะไรเนี่ย เราจะเข้าสู่กระบวนการระดมความคิดระดมสมองนะครับหรือที่ภาษา Design Thinking เขาอาจจะเรียกว่าการ ideate นะครับ ก็กระบวนการตรงนี้เราพยายามจะคิดค้น ทุกวิถีทางเพื่อแก้ไขปัญหาที่เรา ทำ problem statement มานะครับเราพยายามที่จะคิดค้นแบบ ไม่ต้องคำนึงถึงข้อจำกัดอะไรเพื่อให้ได้ไอเดียมาก่อนนะครับโดยกระบวนการนี้ ควรจะต้องมี user นะครับ user ของศาลหรือผู้ใช้งานศาลเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการ ideate ด้วย มันก็จะทำให้เราได้ไอเดียที่มาจาก user หรือผู้ใช้บริการจริงๆนะครับมันเป็นการเอาตัวเราไปลองใส่รองเท้าของเขานะครับหรือเปรียบเทียบอีกอย่างหนึ่งก็คือเราลองสวมแว่นตาของผู้ใช้บริการให้เขามา ideate ผ่านแว่นตาของเขาบ้าง มันก็จะได้มุมมองจากผู้ใช้บริการศาลจริงๆ จากมุมมองของประชาชนจริงๆนะครับหลังจากเรา ideate แล้วมันก็จะเป็นกระบวนการของการสร้าง prototype นะครับเราก็จะเอาสิ่งที่เราคิดกันมาระดมสมองกันมาเนี่ยมาสร้างเป็น Product ใหม่หรือบริการใหม่ นะครับและบริการนี้แน่นอนมัน back up โดยข้อมูล Insight จาก User Experience จากประสบการณ์ของ User ศาลจริงๆนะครับเพราะฉะนั้น Prototype ตัวนี้จะเป็น Prototype ที่ออกมา จากพื้นฐานของผู้ใช้งานจริงนะครับและสุดท้ายเราก็จะนำกระบวนการตรงนี้ไป testing กับผู้ใช้งานศาลจริงๆนะครับแล้วก็ถ้าเขาให้ feedback อะไรมาเราก็มาปรับแล้วเอาไป test ใหม่ จนได้ solution ที่ดีที่สุดนะครับผมเชื่อว่ากระบวนการ Design Thinking เนี่ยมันไม่ใช่ยาวิเศษอะไรหรอกครับแต่มันเป็นเหมือนเข็มทิศนำทางนะครับให้กับศาลยุติธรรมในการที่จะเดินทางไปสู่เป้าหมายการเป็นศาลที่ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางและมันจะนำมาซึ่งนวัตกรรมต่างๆนะครับให้กับประชาชนผู้ใช้งานศาล ได้ enjoy กับ การใช้บริการศาลที่สร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับเขาด้วยนะครับ สำหรับโครงการของสำนักงานศาลยุติธรรมนะครับที่เป็นการ implement แนวคิดเรื่อง people center หรือการยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางเนี่ยเราก็ได้เริ่มดำเนินการกันมา สักระยะแล้ว แล้วก็มีประมาณ 4-5 โครงการที่ผมอยากจะหยิบมาเล่าให้ฟังนะครับโครงการแรกที่เราเริ่มทำเรื่องนี้อย่างจริงจังเนี่ยคือโครงการ Justice by Design นะครับซึ่งโครงการนี้เราจัดไปเมื่อปีที่แล้วประมาณ ช่วงเมษายนปี 2566 นะครับโดยไอเดียก็คือว่าเราได้เชิญนะครับ ผู้ใช้บริการศาลหรือเคยใช้บริการศาลทั้งหลายนะครับเข้ามาประมาณ 42 คนนะครับแล้วเราก็แบ่งเขาเป็น 6 กลุ่ม โดยเราให้ challenge เขาว่าให้เขาเนี่ยพยายามคิดหรือสร้าง กระบวนการให้บริการของศาลเสียใหม่ โดยโจทย์เป้าหมายก็คือต้องทำให้การเข้าถึงความยุติธรรมเนี่ยมันง่ายขึ้นนะครับแล้วเราก็ระหว่างกระบวนการนี้เราก็มีการสอนการทำกระบวนการคิดเชิงออกแบบหรือ Design Thinking เพื่อให้มันได้ Product สุดท้ายออกมาเป็นบริการที่อยู่บนพื้นฐานของความต้องการประชาชนผู้ใช้บริการจริงๆนะครับระหว่างโครงการเนี่ย ก็ขอหยิบตัวอย่างมาว่ามันก็ได้ insight หลาย ๆ อย่างที่เราอาจจะบางครั้งอาจจะคาดไม่ถึงเช่นนะครับเราก็ได้ข้อมูลมาว่าเว็บไซต์ของศาลเองนะครับ เป็นจุดแรกเป็นที่พึ่งที่แรก ๆ ที่ประชาชนที่ได้รับหมายเนี่ยเขาเข้ามานะครับแต่ปรากฏว่าเว็บไซต์ของเราเองเนี่ยมันก็ ยังไม่ได้มีข้อมูลที่เพียงพอต่อประชาชนในการที่เขาจะสามารถต่อสู้คดีได้ด้วยตัวเองนะครับรวมถึงประชาชนที่มีข้อจำกัด ทางร่างกายหรือข้อจำกัดด้านต่างๆเนี่ยก็ไม่สามารถใช้ประโยชน์จากเว็บไซต์ได้อย่างเต็มที่เช่นคนตาบอดสีหรือคนที่มีข้อจำกัดทางสายตาอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ยังใช้ ประโยชน์จากตรงนี้ได้ไม่เต็มที่ปัญหาลักษณะเดียวกันเกิดขึ้นกับแพลตฟอร์มต่างๆของเราด้วยเช่น e-filing หรือว่าระบบ COS นะครับซึ่งไม่มี ไอเดียของสิ่งที่เรียกว่า inclusive design หรือการดีไซน์ออกมาให้ทุกคนเข้าถึงกันได้อย่างเท่าเทียมนะครับนอกจากนี้เราก็ได้เสียงจากประชาชนที่ได้รับหมายศาลครับว่าความรู้สึกแรกของเขาจากการที่เขาได้รับหมายศาลเนี่ย มันเป็นความรู้สึกที่รู้สึกว่าศาลเนี่ย ค่อนข้างจะดุแล้วเหมือนกับเข้าข้างฝ่ายโจทก์อันนี้เป็นความรู้สึกจากประชาชนจริงๆนะครับเพราะว่า ถ้อยคำที่ใช้ในหมายศาลเนี่ยมันอาจจะมีลักษณะที่ค่อนข้างจะ รุนแรงหรือว่ามีความแข็งกร้าวไปสักนิดหนึ่งนะครับซึ่งก็คงไม่ใช่เรื่องผิดที่ ผู้ออกแบบหมายศาลเนี่ยเขาก็จะมองถึงความศักดิ์สิทธิ์หรือความเด็ดขาดของหมายแต่นั่นอาจจะเป็นมุมมองจาก มุมมองของคนในองค์กร หรือมุมมองขององค์กรเป็นหลัก ไม่ใช่มุมมองของประชาชนที่ได้รับหมายศาลนะครับ นอกจากนี้มันก็ยังมี feedback ที่ประชาชนให้มา เช่น แบบฟอร์มศาลไม่ว่าจะเป็นแบบฟอร์มกระดาษ หรือแบบฟอร์มศาลทางออนไลน์ทางแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ย มันยังไม่ง่ายและมันยังไม่ friendly กับประชาชนพอที่เขาจะใช้งานได้เองโดยไม่ต้องไปจ้างทนายความ นั่นทำให้หลาย ๆ ครั้งเขาสุดท้ายเขาก็ต้องเสียเงินไปจ้างทนายความ แม้เราจะพยายามสร้างแพลตฟอร์ม ให้เขาใช้ได้เองแล้วก็ตามนะครับ แต่ว่ามันยังไม่ user friendly พอยังไม่ได้เหมือนกับไม่ได้มองมันผ่านแว่นตาของผู้ใช้งานจริงนะครับ อันนี้คือ insight ที่เราได้จากโครงการ Justice by Design นะครับ อีกโครงการหนึ่งที่ผมอยากจะเล่าก็คือโครงการเว็บไซต์ Redesign นะครับ ซึ่งเราเพิ่ง ทำไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับ แล้วก็เป็นการต่อยอดมาจากโครงการ Justice by Design นั่นเองนะครับ ที่มองว่า เว็บไซต์ของเราเนี่ยยังไม่มีข้อมูลที่ User เขาต้องการ อย่างเพียงพอ รวมถึง User จำนวนมากที่มีข้อจำกัดด้านสายตาหรือ ข้อจำกัดอื่นๆเนี่ยไม่สามารถใช้งานได้อย่างเท่าเทียมกันนะครับ ตรงนี้ก็เราก็นำไปเป็น หัวเชื้อนะครับในการที่จะทำเว็บไซต์ใหม่ ในอนาคตอันใกล้นะครับโครงการต่อมาก็คือโครงการ e-hearing Design Lab นะครับ ซึ่งมันเป็นการนำ กระบวนการ Design Thinking เนี่ยมาหาคำตอบนะครับว่าเอ๊ะเรามีโครงการ e-hearing มาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย ทำไมคนถึงไม่ค่อยใช้และไม่ค่อยเป็นที่นิยม ทั้งๆที่การบันทึกคำพยานด้วยภาพและเสียงเนี่ยมันทำให้การสืบพยานของศาลเนี่ยเร็วขึ้นนะครับ ซึ่งเรามีการสัมภาษณ์ stakeholder ของระบบ e-hearing ทุกฝ่ายนะครับ ทั้งท่านผู้พิพากษานะครับ เจ้าหน้าที่หน้าบัลลังก์ พนักงานอัยการทนายความนะครับ รวมถึง stakeholder อื่นๆ ประชาชนนะครับตำรวจ ก็ ทุกคนก็ให้ประสบการณ์ เกี่ยวกับ e-hearing ที่แตกต่างกันไปแต่ละมุมมอง แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราได้จากการทำความเข้าอกเข้าใจคู่ความก็คือว่าระบบ e-hearing ในปัจจุบันนี้ นะครับ มันเข้าถึงไฟล์วิดีโอยาก นะครับ มันเข้าถึงไฟล์วิดีโอยาก การจะเข้ามาดูไฟล์วิดีโอมี security หลายชั้นนะครับ ต้องมาดูที่ศาลดูจากที่ทำงานไม่ได้ ท่านผู้พิพากษาเวลาจะเขียนคำพิพากษาจะดูวิดีโอ ก็ไม่ได้เอาไฟล์วิดีโอไปง่ายๆนะครับ รวมถึงการค้นหาวิดีโอเนี่ยมันไม่มีbookmark ไม่มี time stamp และมันไม่มี key highlight key moment ช่วงสำคัญให้กับ stakeholder ทุกฝ่ายในการเข้าไปดู โดยธรรมชาติของคนเนี่ยก็อาจจะเวลาเราเปิดอ่านกระดาษที่เป็นการเบิกความนะเราก็จะมีไฮไลท์มีติด Post-it อะไรไว้ แต่ไฟล์วิดีโอมันทำแบบนั้นไม่ได้นะครับในปัจจุบัน หมายถึงว่าในระบบที่เป็นอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นโครงการนี้มันก็เลยได้คำตอบมาประมาณหนึ่งว่า ระบบ e-hearing ที่เราจะพัฒนาต่อไปเนี่ยมันควรจะต้องยึด2 concept คือ easy to navigate หมายความว่าต้องสามารถที่จะ navigate หรือว่าค้นหาช่วงต่างๆ ได้โดยง่ายมี time stamp มี bookmark มี key highlight key moment ที่สำคัญ และหลักการที่ 2 ก็คือมันต้อง access from anywhere หมายความว่าทุกคนต้องสามารถเข้ามาดูไฟล์ได้ โดยไม่จำเป็นต้องมาต่อคิวดูกันที่คอมพิวเตอร์ของหน้าบัลลังก์อันนั้นคือ insight แล้วก็ทางออกที่เราสร้างพยายามจะสร้างแพลตฟอร์มขึ้นมาให้ e-hearing เนี่ยมันตอบ และแก้ pain point ให้กับ user ทุกฝ่ายของระบบ e-hearing ได้จริงๆนะครับ อันนี้คือโครงการ e-hearing Design Lab นะครับ หลังจากเราทำโครงการ e-hearing ไปแล้วนะครับ โครงการต่อมาที่ขณะนี้ก็ยัง ongoing นะครับ ก็คือเป็นโครงการ e-filing Idea Hub นะครับ เราพยายามที่จะหาคำตอบนะครับ เพราะว่า ต้องเล่านิดนึงว่าสถิติคดีปัจจุบันของศาลถ้าเป็นคดีแพ่งเนี่ย การยื่นฟ้องหรือการดำเนินคดีในระบบกระดาษเนี่ยมันเหลือน้อยลงทุกที ปัจจุบันคดีที่ยื่นฟ้องเป็นอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันมีมากถึง 81-82%แล้วก็มันมีแต่แนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่แพลตฟอร์ม e-filing ของเราเองเนี่ยก็ใช้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ แล้วการออกแบบก่อนหน้านี้นะครับมันอาจจะไม่ได้มีเวทีในการให้ user ทุกฝ่ายเข้ามาบอก pain point ของตัวเอง หรือความต้องการของตัวเองนะครับ โครงการ e-filing Idea Hub เนี่ยก็เข้ามาสร้างเวทีนะครับให้ Developer ของระบบ e-filing เนี่ยได้มีโอกาสพบพูดคุย เพื่อที่จะทราบ user experience ของตัว user แต่ละฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้พิพากษา ทนายความ อัยการประชาชนหรือรวมถึงเจ้าหน้าที่ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่หน้าบัลลังก์เจ้าหน้าที่รับฟ้องการเงินนะครับเจ้าหน้าที่ห้องเก็บดำ ทุกส่วนเลยนะครับจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับ e-filing ซึ่งทีมงานเนี่ยก็พยายามที่จะ เก็บรวบรวม requirement ทราบปัญหาทำ empathy ทุกอย่างกับ user นะครับแล้วก็พัฒนา e-filing เวอร์ชันถัดไปบนพื้นฐานความต้องการของ stakeholder ทุกฝ่ายจริงๆนะครับเราไม่ได้แค่ทำความเข้าใจ user แต่โครงการนี้ให้ user ทุกฝ่าย มาออกแบบ e-filing เวอร์ชันถัดไปด้วยตัวเองนะครับตรงนี้คือทำขึ้นเป็นการ implement แนวคิดเรื่อง people center หรือ user center ให้มันเกิดขึ้นจริงนะครับแล้วก็อีกโครงการหนึ่งที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังนะครับเป็นตัวอย่างสุดท้ายเนี่ยก็คือโครงการพัฒนาห้องพิจารณาคดีที่ เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย แล้วก็ไม่ทิ้งใครไว้เบื้องหลังนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกครับว่ายุคสมัยที่มันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมันทำให้ห้องพิจารณาคดี ที่เดิมเราออกแบบสำหรับคนเดินทางมาพิจารณาคดีที่ศาลแต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับ ต้องบอกตามตรงว่ามีการพิจารณาคดีออนไลน์แทบจะเป็นส่วนใหญ่แล้วนะครับปัจจุบันมีถึงเกือบ2ล้านครั้งแล้วนะครับที่ตั้งแต่เราเริ่มมีกระบวนการพิจารณาคดีออนไลน์มาตั้งแต่ในช่วงโควิดนะครับแล้วก็ มันแสดงให้เห็นนะครับว่าพฤติกรรมการมาศาลของผู้ใช้บริการศาลของประชาชนเนี่ยเปลี่ยนแปลงไป การออกแบบห้องพิจารณาคดีมันก็ต้องขยับตามนะครับให้มันมีลักษณะตอบสนองต่อผู้ใช้บริการจริงๆนะครับรวมถึงห้องพิจารณาคดีเนี่ย มันควรจะออกแบบมาไม่ใช่เพียงยึดความสง่างามหรือความน่าเคารพยำเกรงขององค์กรศาลเพียงอย่างเดียวเพราะนั่นคือ แนวคิดแบบเดิมที่ยึดองค์กรเป็นศูนย์กลางแต่มันต้องตอบสนองต่อผู้ใช้บริการที่มีความต้องการหลากหลายนะครับยกตัวอย่างเช่น ในปัจจุบัน เราทราบกันอยู่ว่าประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะครับเราได้คิดห้องพิจารณาคดีที่มัน friendly กับผู้สูงอายุหรือเปล่านะครับสีที่เราใช้ในห้องพิจารณาคดีเป็นมิตรกับสายตาผู้สูงอายุไหมนะครับห้องพิจารณาคดีมี facility ต่างๆที่รองรับผู้มีข้อจำกัดทางร่างกาย หรือไม่นะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องร่างกายนะครับแต่เรื่องของจิตใจเรื่องของอารมณ์ผู้เสียหาย ในคดีบางประเภทเนี่ยได้รับผลกระทบทางด้านจิตใจทางด้านอารมณ์เขาเข้ามาศาลเนี่ย ศาลได้ออกแบบห้องพิจารณาหรือห้องสืบพยาน ให้มันตอบสนองต่อความต้องการของเขาหรือ ตอบสนองต่อความต้องการของผู้ที่มีความเปราะบางทางด้านร่างกายจิตใจและอารมณ์หรือไม่นะครับตรงนี้ก็เป็น โครงการที่เราคิดว่าเราจำเป็นต้องเดินนะครับเพื่อตอบสนองต่อปัญหาเรื่อง access to justice หรือเรื่องการเข้าถึงความยุติธรรมที่เท่าเทียม นะครับซึ่ง โครงการเหล่านี้นะครับมันก็ ถ้ามองเผินๆมันอาจจะดูเป็นโครงการ 1 2 3 4 5 แต่แท้จริงแล้วเนี่ยมันคือโครงการที่พยายามจะทำให้แนวคิดเรื่อง people center เกิดขึ้นจริงนะครับ ถ้าจะให้ฝากเป็นข้อคิดหรือเป็น key message เอาไว้เนี่ยผมอยากจะฝากว่าคำว่าการยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางหรือ people center เนี่ยมันเป็นคำที่พูดค่อนข้างจะง่ายนะครับแต่ว่าการทำให้มันเกิดขึ้นจริงมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับเพราะว่า มันต้องการความจริงจังความต่อเนื่องของนโยบาย ทางบริหารนะครับรวมถึงต้องการเวลาในการทำให้มันเกิดขึ้นจริงนะครับอย่างที่ผม บอกไปตอนแรกนะครับว่าการ ทำความเข้าใจประชาชนว่าเขาต้องการอะไรมันไม่ใช่แค่การตั้งกล่องความคิดเห็นหรือแค่ส่ง Google Form ให้เขาไปกรอกว่าเขาเจออะไรนะครับแต่มันเป็นกระบวนการที่เราต้อง มีทีมนะครับในการศึกษาทำความเข้าอกเข้าใจวิเคราะห์ปัญหาของเขาและให้เขาเข้ามามีส่วนร่วมในการออกแบบกระบวนการของศาลจริงๆต้องมีเวทีและมีสเปซให้กับเขานะครับ ผมคิดว่า นอกจากเรื่อง ความต่อเนื่องของนโยบายแล้วที่ผมพูดไปความใส่ใจแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งอีกสิ่งหนึ่งที่จะสำคัญมากๆเลยก็คือ การเปลี่ยนวัฒนธรรมครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าที่ผ่านมาระบบราชการของเราไม่ใช่แค่เพียงศาลวัฒนธรรมของเราก็คือว่า คนในเป็นคนคิดให้คนนอกมาใช้บริการ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เปลี่ยน mindset ตรงนี้ โดยให้คนนอกมามีส่วนร่วม รับฟังเขารวมถึงให้เขาเข้ามามีส่วนร่วมในการออกแบบ มันจะไม่เกิดขึ้นจริงครับแนวคิดเรื่องประชาชนเป็นศูนย์กลางบางครั้งเราอาจจะมองว่ากระบวนการนี้มันเสียเวลาหรือเปล่านะครับหรือว่ามันไม่เห็นจะต้องฟังอะไรมากมายเลยเรามีข้อมูลอยู่แล้วความจริงแล้ว ถ้าเรายังมีความคิดแบบนั้นอยู่แนวคิดเรื่องการยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางจะไม่เกิดขึ้นจริงนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราจะทำอะไรแล้วเราก็ต้องทำอย่างจริงจังฟังอย่างจริงจังนะครับและการเปลี่ยนทัศนคติเปลี่ยนวัฒนธรรมจะนำมาซึ่งกระบวนการยุติธรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งศาลยุติธรรมที่ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางอย่างแท้จริงและยั่งยืนครับ